เ,เมนูวันนี้นะคะอร่อยง่ายๆสไตล์ส,สวนไผ่มีสุขนะคะเราจะทำเมนูหมูผัดกะปิสูตรของสวนไผ่นะคะสูตรสูตรของของดิฉันเองนะคะต้องบอกว่าสูตรใายสูตรมันเนาะแต่สูตรเราอะทำง่ายๆมีอะไรใส่ก็ใส่เข้าไปใส่น้ำมันนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะผัดกะปิพ่อขอกะปิกะปิเนี่ยอ่าเดี๋ยวดู วัตถุดิบที่เราใช้ในการปรุงนะคะหมูใครจะใช้หมูสาชั้นก็ได้แต่ว่าเราอะสูงวแล้วเราก็เลยใช้หมูที่เรามีเป็นหมูสันในนะคะนุ่มหน่อยแล้วก็มีกะปิกะปิกับหอม,หอมกระเทียมตำไว้เรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็คือทําซอสกะปิไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผัดนิดนึงแล้วเราก็จะเอาซอสกะปิลงไปผัดแล้วเราเค่อยใส่หมูนะคะแล้วก็มีพวกเครื่องเคียงนะคะก็มีหัวหอมมีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกหยวกมีใบมะกรูดนิดนึงมีพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆมีน้ำตาลปีบ๊บแล้วก็ขาดไม่ได้เลยกะปิแม่จำปากะปิดีที่เราเลือกใช้นะคะ อันนี้ใช้1ช้อน1ช้อนแกงนะคะ1 1ช้อนอ่าช้อนนี่เลย1ช้อนที่เรากินข้าวและแล้วส่วนอันนี้เคล็ดลับน้ำล้างครกน้ำล้างครกที่เราใช้เนี่ยก็คือน้ำที่เราตำาเครื่องเครื่องที่จะผัดนะคะมีกะปิมีหัวหอมมีหัวกระเทียมอะไรเงี้ยค่ะมีตะไคร้นิดหน่อยน้ำมันร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวเทียวหอมนิดนึงเที่หอ,หอมลง เียวไปเรื่อยๆนะคะพอาเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดว่าสีน้ำตาลเนาะพอเริ่มเปลี่ยนสีปั๊กอ่ะเราเอากะปิที่เราโขลกไว้แล้วเนาะเราเอากะปิที่เราโขลกไว้แล้วนะคะเอาเลงไปผัดก่นอนเพราะในนี้จะมีทัง้งหอมทั้งกระเทียมแล้วก็ใส่ซอสกะปิที่เราทาลงไปเลยเอาผัดเลย ซอสกะปินี้เราก็จะเอากะปิละลายกับน้ำปลานะคะใส่ชีสเขียวไปเลยเที่ยวไฟอ่อนๆนะอันนี่ตั้เบาๆเดี๋ยวให้ซอสกะปิเราแบบเข้มข้นนัวเข้ากันดีก่อนนะคะซอสกะปิเราเริ่มเข้ากันแล้วนะเร,เริ่มเล่นียวละ เริ่มเหนาาียวปั๊บเราใส่หมูลงไปเลยข้าให้เข้ากันนะตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำตาลนะน้ำตาลเราจะใส่ทีหลังพอหมูเริ่มสุกเขาก็จะเขาจะหอมเลยแต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มความนุ่มด้วยการ นี่เคล็ดลับของเราน้ำล้างครกที่เราตำกะปิไว้นะใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะเคีย่ยวเห็นไหมไหมดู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 กะปิที่ก้นครกโหยังนัวอยู่เลยอนะ่ะเขี่ยหมดนีใส่น้ำคดีเลยถ้วยหนึ่งน้ำล้างครกนะคะเคีย่ยวจนจนงวดเนาะจนน้ำเหลือน้อยเนี่ยแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ไม่งั้นถ้าเราใส่ไปก่อนอนะ่ะหมูเราจะแข็งใส่น้นตาลปี๊บน้ตาลมะพร้าวใส่นิดหน่อยก่อนคือเราไม่ต้องการหวานมากความเค็มจากกะปิกับน้ำปลาที่ตอนที่เราทำซอสกะปิเนี้ยได้แล้วนะคะใส่น้ำตาลปี๊บเป็นนิดนึงน้ำตาลมะพร้าวอันนี้จากเคล็ดลี แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเราจะเคี่ยวจนน้ำแห้งเลยนะรอบนี้ก่อนที่จะเคี่ยวน้ำแห้งนี่เราจะใส่พริกขิงสวนนะใส่ลงไปเลยพริกขนูสวนจะเลยแดี๋เวลากินเราก็จะแบบว่าขบเปาะแปะปาอแปะในปากแล้วก็จะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ10บนาทีคราวนี้เราจะเอาให้น้ำแห้งเลยนะคะเอาแบบขบขกอ่สิ0นาทีผ่านไปไวมันก็หกเลย เริ่มเริ่มงวดแนละ้วเริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวแห้งอีกนิดหนึ่งเราจะใส่พริกแล้วนะิชีฟ้าแดงเพิ่มสีสันเพิ่มความเฉดดรอนะคือเราเวลาผัดไม่ต้องใส่น้ํามันเยอนะหรอกน้ำมันจากหมูก็ออกมนาะทีนี้เาใส่ซีฟ้าแดงก,ก่อนอันนี้ริกหวกหลังแล้วนะีน๋ยวก็ค่อยๆผัดพอเริ่มผิดๆแล้วค่อยๆผัด คือเราเรากะว่าเอาเก็บไปกินนานๆได้นะคะไม่เสียเพราะว่าอันนี้เราผัดแห้งแล้วเดี๋ยวเรามีสูตรให้ท้ายคลิปนะคะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของครอบครัวเรานะคะใครๆก็ทำได้ง่ายๆวัตถุดิบก็หาง่ายๆกะปิแม่จันตาก็หาง่ายค่ะในเพจกะปิแม่จันตาหรือเพจเส้นไทยมีสูตรก็มีนะคะ มีจะดส่งด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางเราก็มีนะคะเดิมเดี๋ยวต้องให้พริกสุกแล้วหอมนิดนึงขั้นตอนนี้นะคะเราจะบีบมะนาวมะนาวจากโคกหนองนาของเราไปสักหนึ่งซีกนะคะเพื่อเพิ่มความหอมมันก็จะกลมกล่อมมากขึ้นอัอนนี้ก็ผัดให้พิกสุก ว่าสีสันน่าทินมากรดดมากอะ่ะจะบอกว่าพอบีบไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นกระปิขึ้นเลยนะ,นนะแล้วหมูนี่ไม่ได้แข็งนะคือมนุษยใจเย็ยนอ่ะสูตรนี้เป็นสูตรหมูนุ่มนะคะอีกสูตรนึงอ่ะ <c oughs> ผัดอย่างรวดเร็วผัดเหมือนผัดแบบพุ่งไฟแดงแต่สูตรนั้นอ่ะมันเป็นสูตรเร่งด่วน อันนี้หมูไม่ได้หมักแต่อย่างใดนะคะอันนี้เราเราเราเขาเรียกอะไรอะเอ,อเราเคี่ยวด้วยไฟอ,อ่อ,อนๆไปเรื่อยๆนะคะการเคี่ยวไฟอ,อ่อ,อนๆนะก็จะทำให้หมูเรานุ่มเราก็จะแบบว่าโดยกระดูดเป็นขั้นตอนสุดท้ายเข้าให้เข้ากันกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอ,อร่อย,อยาบอกไคร สุนทภยมีสุขหนึ่งเชิญชวนทุกท่านมาทานข้าวนอกบ้านกันหลังจากน้ำลดมีพื้นดินให้เราแบบมาเดินย่ำมีลองออกมานั่งกินบรรยากาศตรงนี้โคกนหนองนา้ายโคกนหนองนาที่เราเช็คอินกันโคกนหนองนาพ่อชอแอดสวนไผ่ยมีสุขวันนี้เรามากินข้าวกันตรงนี้เลยเพราะว่าน้ำลดแล้วถึงแม้ว่ามันจะเลอดเทอะแต่ว่าดินแห้งแล้ว เมนูเย็นนี้หมูผัดกะปิหมูผัดกะปิสูตรของของ,ของขอ,ของครอบครัวเรานะคะสูตรของแม่จำปาสูตรของแม่จำปาถ่ายทอดมารุ่นรุ่นลูกนะคะเป็นผัดแบบโบราณมีอะไรใส่ก็ใส่ไปแต่ว่าวันนี้รุ่นลูกก็ปรับ นิดนึงตรงที่แบบว่าเราอยากได้หมูนุ่มเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปนานๆอร่อยมากอ,าอร่อยมากพักๆกำลังดีกะปิที่เราใช้นะคะ,ะผัดกะปิเนี่ยเคล็ดลับเลยกะปิต้องหอมกะปิต้องดีกะปิต้องต้องบอกว่าไงต้องมีความพิเศษอะ่ะใครใครที่ชอบเมนูนี้นะคะลองลองดูลองกะปิไหนก็ได้แต่ถ้าให้เด็ดจริงๆอะ่ะกะปิแม่จำปาค่ะ ลองดูนะคะสั่งซื้อในเพจได้นะคะใกจำหน่ายในเพจกะปิแม่จำปาเพจสนไผยมีสุขสามารถสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าใครสะดวกมาที่ร้านวิสาหกิจชุมชนในปั๊มบางจากกระแสะบนก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะเค็มเค็มนำหวานตามเผ็ดเล็กน้อยนะคะ แต่หมูเนี่ยคือไม่ไม่แข็งอ่ะไม่ถึงขนาดนุ่มมากแต่ก็ไม่แข็งนอเคค่ะอร่อยหอมใบมะกรูดหอมพริกขี้หนูสวนเวลาที่เรากินเนี่ยเราก็กินกับผักสดๆอย่างเงี้ยค่ะเข้ากันอืมอร่อยอ่ะย่างก็งสวยร้อน เมนูผูหมูผัดกะปิของเราเนี่ยนะคะเตรียมเอาปากกามาจดได้เลยค่ะไม่หวงสูตรนะคะใครจะเอาไปทําเมนูนี้นะคะหมูอ่าหนกิโลเนี่ยใช้กะปิหนช้อน1ช้อนแกงนี่เลยพุนพูนนะคะน้ําตาลปีบ๊บครึ่งช้อนน้ําปลา1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะเนี่ยเหมือนกันค่ะแล้วก็หอหอม หอมแดงนะคะประมาณ3 4ถึงหัวกระเทียมสักหัวหนึ่งแล้วก็พริกขี้หนูแล้วก็ตำตำตำส่วนหนึ่งอะ่ะเราก็ละลายะละลายทำเป็นน้ำอะ่ะเป็นเป็นเอาน้ำปลาละลายกับน,น้ำตาลเล็กน้อยแล้วก็แล้วก็ใส่หัวหอมที่เราตำมาคะ่ะละลายไว้เป็นซอสกะปิแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับผัด ก่อนที่เราจะผัดเนี่ยเราเราเอาน้ํามันกับหอมแดงเนี่ยลงไปผัดเพิ่มความหอมก่อนหลังจากนั้นก็เอาซอสกะปิลงไปผัดนะคะผัดเสร็จเรียบร้อยพอซอสกะปิเริ่มงวดเราก็เอาหมูลงไปคลุกเคล้าเติมน้ำอย่าลืมนะคะเรามีเคล็ดลับคือน,น้ำล้างครกเพราะความเข้มข้นของสมุนไพรที่เราตามะกะปิที่ยังหลงเหลืออยู่ก้นครกนี่แบบนัวมากเอาน้ำล้างครกหนึ่งถ้วยนะคะ เทใส่ลงไปแล้วก็คนและทีนี้ก็ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวจนกระทั่งเหลือน้ำขุกคลิกแล้วจึงใส่น้ำตาลปี๊บไปหนึ่งช้อนนะคะเคี่ยวต่อจนแห้งแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่พริกมีกกฟ้าแดงพริกเขียวพริกขี้หนูสวนใบมะกรูดตามชอบเป็นอันว่าเสร็จกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากส่วนรสชาติเนี่ยใครชอบเค็มมากเค็มน้อยสามารถปรุงเพิ่มได้ด้วยน้ำปลาหรือเกลือก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพิ่มความนัวเขาจะใส่มะนาวนิดนึงมันก็จะหอมด้วยแต่นิ้กที่กินเนี่ยเปรี้ยวไมพ่พอไม่เปรี้ยวนะไม่เปรียนะปร้ยวใส่มะนาวไปซีกนึงก่อนที่จะยกขึ้นมันมันจะไม,ม,ะไม่มันจะไม่เค็มโดแล้วมันก็จะไม่เปรี้ยวแหละมันก็จะมีความอะไรอะกลมกล่อมมาเนาะนัวนัวบอกไม่ถูกแต่ว่าที่แน่ๆพี่หมูอะจะหมดจานแล้วเนะกินข้าวจะหมดคือถ้ากินถ้ากินเปล่าๆอย่างเงี้ยมันจะออกเค็มนิดๆเนาะ เค็มมะเค็มนะไม,ไม่ไม่ควรกินเล่นกินกับข้าวไม่ใช่กับกินเล่นไม่ให้กับกินเล่นต้องกินกับข้าวแล้วนี่ยสูตรหนึ่งนะคะกินกับขิงดองขิงแช่อิ่มเนี่ยขิงดองขิงดองน้ําเชื่อมของเราเนี่ยเป็นขิงดองสามรสอันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษที่สวนไทยมีสุขหนึ่งทำขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะทีะ่กินกับข้าวต้มได้ข้าวสวยร้อนๆได้ เป็นเมนูแนะนําค่ะเดี๋ยวไว้เราจะทําคลิปให้ให้ดูนะคะอันนี้ก็ไม่ห่วงสูตรเช่นกันถ้าอยากถ้าอยากซื้อขี้เกียจทาเองก็ที่ร้านวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุกในปั๊มบางจากจะาแสบนมีจําหน่ายค่ะกระปุกละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะคือสามารถเก็บได้ถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเก็บได้เป็นปีโดยที่ไม่เสียนะคะแต่ว่าความหอมจะลดลงเท่านั้นเองเดี๋ยวให้ชิม เดี๋ยวจะชิมให้ดูอันนี้อันนี้จะมีเปรี้ยวมีหวานของขิงเปรี้ยวหวานและเผ็ดขิงยังมีรสเผ็ดอยู่นะคะเปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กน้อยหอมไม่ได้มันอร่อยวะ่มันเข้ากันอ่ะมันอร่อยมากอ่ะ เมนูหมูผัดกะปินะคะเป็นเมนูที่ง่ายๆทําได้ใครๆก็ทําได้นะคะาฝ,าฝากเมนูนี้นะคะถ้าใครสนใจอยากทําแล้วจําสูตรไม่ได้เจอกันที่ไหนก็สามารถถามได้นะคะขอบคุณขอบคุณเอฟซทุกท่านเลยนะคะที่ต,ติดตามให้กําลังใจพวกเรานะคะสวนผ่มีสุขได้ดีเสมอมา อยากอยากขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กําลังใจเราไม่ว่าจะเป็นงานประกวดด้านนวัตกรรมและกําลังใจในการทํากิจกรรมต่างๆของสวนไผ่มีสุขเรานะคะ,ะพวกเรายินดีนะคะถ้าหากว่าเอฟซี FC เราหรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทําแปรรูปเกี่ยวกับไผ่ครบวงจรนะคะการทําอาหารเมนูง่ายๆสไตล์สวนไผ่มีสุขนะคะ,ะติดต่อเข้ามาได้นะคะในเพจ ในเพจ Facebook อ่าใน IG นะคะใน Youtube เราก็มีนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะอ่ากับเมนูง่าย,ายๆสไตล์สวนไผ่มิสุกสวัสดีค่ะหมูกินข้าวหมดแล้วองตว่ลยอร่อยพอใครพอใครนองทม่เอาแล้วเดี๋ยวกินตะะเล็กเอาขามากินได้เลยนะ่ย <laughs>